สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาชมบรรยากาศที่สวนนะครับ วันที่ 24 มกราคม 63 ครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ ต้นยางพาราเริ่มเขาเรียกว่าใบร่วงครับ ใบร่วง เมื่อใบร่วงแล้วนะครับ ก็เป็นข้อดีของต้นโกโก้ครับ ตอนนี้ไปอีกประมาณเดือนกุมภาเนี่ยนะครับ ต้นโกโก้ก็จะได้รับแสงแดดเต็มที่ครับ เพื่อสังเคราะห์แสงนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เราก็จะดูแลเขารดน้ำแบบนี้ครับ เพราะเราจะใช้รดน้ำแบบใช้คนนี่แหละไม่ได้ใช้แบบหยดน้ำนะครับท่านผู้ชม ใช้บัวนะครับ พอเราปลูกนี่ก็ประมาณร้อยต้นนะครับ ประมาณนี้แหละครับ มาดูกันเลยครับว่าเราจะดูแลต้นโกโก้ฤดูแล้งอย่างไรครับสำหรับที่สวนที่ระบบน้ำไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ <laughs> ก็ใช้แบบบัวรดเอาครับ เราก็รดไม่เยอะครับท่านผู้ชม เรารดน้ำให้เขาอยู่ได้นะครับ อยู่ได้ไปจนถึงเดือนพฤษภาครับ มกรากุมภามีนาเมษา อีก3 เดือนครับจะเข้าฤดูฝน <laughs> ต้องอดทนกันหน่อยครับ <laughs> นี่นะครับ การดูแล ต้นโกโก้ยามฤดูแล้งนะครับ เราก็รดน้ำให้เขา พอประทังชีวิตไปจนถึง เดือนพฤษภานะครับ แล้วก็รดไม่เยอะแล้วครับ ต้นไหนก็ประมาณสัก1 ลิตรก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า รดทุกวันก็ไม่ไหวครับ <laughs> เพราะว่าสวนผมอยู่ไกลมากครับ ประมาณ 20 กิโลเมตรครับ จากที่บ้านในเมืองนะครับ แล้วก็ ส่วนมาก ก็3 วันนะครับ จะเข้ามาครั้งนะครับท่านผู้ชม 3 วัน แต่ช่วงนี้ก็ยางพาราก็ยังกรีดอยู่ครับ ให้ทีมงานกรีดอยู่นะครับ ก็ยังกรีดได้อยู่ครับนู่นนะครับ จะไปหยุดกรีดตอนเดือนมีนาเมษา2 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ ช่วงนี้ก็ยังกรีดได้อยู่นะครับ เพราะว่าอากาศเขาหนาวครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ วันนี้ก็ ตอนเช้าก็ 13 องศา <laughs> แต่ตอนกลางวันร้อนครับเดี๋ยวนี้โอ้โหร้อนมากครับ ไม่รู้กี่องศานะครับ ก็ประมาณสัก 20 ขึ้นนะครับ <laughs> แล้วครับคลิปนี้ก็ล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งตามครับเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ